อะไรค่ะทักทายกันตามปกติแล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวส่วนหนุ่มสนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะมาจีบอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะกลัวไหมคะว่าแฟนคลับของหนุ่มสนเนี่ยจะไม่พอใจ
อืม
น้องน้ำตาลบอกว่าแฟนคลับที่รักพี่สนก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าพี่สนเป็นคนไงแล้วน้ำตาลเองกับพี่สนเองเนี่ยก็เพิ่งจะเจอกันด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆค่ะและที่สำคัญค่ะมีข่าวมาว่านะฝีมือการแสดงของยาย่ากับน้องน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดูจะสูสีกันนะคะงานนี้น้องน้ำตาลก็เลยบอกว่าให้ติดตามผลงานของยาย่าเหมือนกันค่ะแล้วแต่คนจะมองนะคะแต่ละคนก็มีฝีมือการแสดงที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่บอกว่าช่วงนี้มีข่าวการหนุ่มๆเยอะผู้ใหญ่ตักเตือนอะไรยังไงบ้างเขาบอกว่าไม่มีเลยค่ะผู้ใหญ่น่าจะทราบว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยที่แท้จริงแล้วเป็นอย่างไรนะคะสำหรับน้องน้ำตาลพิจักรลัคนาของเราค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่นะคะ
อืม ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะยังอยู่กันต่อนะคะกับข่าวนะคะของภาพบรรยากาศงานบวงสรวงนะคะละครเรื่องเรือนริษยาค่ะเมื่อเบรกที่แล้วนะคะเราได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องน้ำตาลเอกของเรื่องไปแล้วมาคราวนี้ค่ะมาสัมภาษณ์ผู้จัดนะคะคนเก่งอย่างพี่ตุ๊กจราจูแจ้งกันบ้างค่ะที่วันนี้นอกจากจะขนทัพนักแสดงเนี่ยมาบวงสรวงกันอย่างคับคั่งแล้วเนี่ยนะคะพี่ตุ๊กเองของเราก็มีประเด็นให้นักข่าวเนี่ยได้สัมภาษณ์กันค่ะกับละครเรื่องนี้นะคะพี่ตุ๊กเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะทำไมคะถึงเลือกน้องน้ำตาลพิจักรลัคนาเนี่ยมาเล่นละครเรื่องนี้เพราะว่าเรือนริษยาเนี่ยค่อนข้างเป็นละครที่ค่อนข้างจะพีเรียสแล้วน้องน้ำตาลเนี่ยเพิ่งจะเล่นละครเป็นครั้งแรกนะคะกับมัจจุราชสีน้ำผึ้งด้วยนะคะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะเดี๋ยว ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็จะมีโอกาสได้ดูกันเมื่อไรเริ่มถ่ายทันแล้วหรือยังนะคะแล้วรวมไปถึงข่าวล่าสุดค่ะของน้องฮารุค่ะอดีตนะคะสมาชิกของ Strawberry Cheesecake ที่มีข่าวว่ากำลังจะแต่งงานนะคะ
ค่ะ
กับน้องกายรัชชานนท์เนี่ยนะคะงานนี้พี่ตุ๊กของเราเนี่ยรู้ไหมว่าเขาจะแต่งจริงหรือเปล่านะคะแล้วตัวน้องฮารุเองเนี่ยมีแบบมาปรึกษาอะไรพี่ตุ๊กบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพี่ตุ๊กเขาตอบกันค่ะ
เป็นแนวเอ่อชิงรักหักสวาทค่ะพิศวาสฆาตกรรม ช่วงชิงแย่งชิง เข็นฆ่าเอ่อรักซ้อนจนเกิดโศกนาฏกรรม จริงๆพี่ตุ๊กก็รู้จักน้ำตาลมาตั้งแต่ก่อนเขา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 เล่นละครแล้วอะนะคะ แล้วคิดว่าตัวเขาอะมันเหมาะกับตัวละคร เหมาะกับนางเอกในเรื่อง ก็เลยก็เลยชวนเขามาเล่นแล้วเขาก็ชอบเรื่อง ก็เคยเคย ก็เคยคุยกับเขาอะนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเตรียมจะแต่งงานกันช่วงเดือนสิงหานี้
พี่ตุ๊กพอทราบเรื่องไหมเอ่ยเรื่องนี้
เนี่ยเพิ่งรู้ดิ
อืม
เพิ่งรู้ถึงได้ถามว่าฮารุทำไมเพราะว่า เขา ไม่ได้เจอเขานานแล้ว
อ่าแต่เขาเหมือนยังเป็นเด็กในสังกัดของเราอยู่หรือเปล่าเอ่ย
เปล่าค่ะฮารุเขาหมดสัญญาไปนานแล้วตอนนี้รุ่นที่พี่ตุ๊กมีอยู่ก็คือรุ่นที่หกที่เจ็ดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ฮารุเขาเป็นรุ่นแรกแล้วก็หมดสัญญาไปนานแล้วแล้วก็
แสดงว่าไม่ได้ติดต่อน้องมาพอสมควรแล้วเหรอคะ
ก็เขาก็มาสวัสดีบ้างอะนะที่ออฟฟิศอะค่ะแต่เพียงแต่ว่าก็ห่างก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเพราะว่าพอเด็กๆอะพอเขาก็ไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าเขาจะเจอเราก็คือต้องมาหาเราที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่รู้เรื่องนะเรื่องนี้
เขามีปรึกษาอะไรกับพี่บ้างไหมครับพี่
ไม่มีไม่มี
ตอนเหมือนตอนที่เขาอยู่เป็นเด็กเป็นเด็กในสังกัดเราเขาก็เหมือนเริ่มคบกับกายแล้วเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่รู้เรื่อง ยังยังยังตอนนั้นเด็กๆพี่ตุ๊กเด็กมากเลยยังยังยังไม่ยังไม่มีแฟน
แสดงว่า แสดงว่าพี่ตุ๊กก็ค่อนข้างจะช็อกกับข่าวนี้พอสมควร
เออ เออเพราะเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กไงแล้วอยู่ๆบอกบอกว่าเขามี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 เรื่องนี้เออแต่ ยี่สิบสองยี่สิบสาม ก็ถ้าถ้าแต่งงานก็ก็ได้อยู่นะ
ก็อย่างที่พี่ตุ๊กเธอตอบแหละค่ะว่าละครเรื่องเรือนริษยาเรื่องนี้นะคะเป็นละครละครแนวชิงรักหักสวาทนะคะเป็นการฆาตกรรมนะคะแย่งชิงความรักกันอย่างซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถของพี่ตุ๊กแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยก็อยากจะให้ติดตามชมกันนะคะแล้วก็เริ่มถ่ายทำไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็นะคะที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าที่เลือกน้องน้ำตาลมาเนี่ยในครั้งนี้เขาบอกว่ารู้จักกับน้องน้ำตาลมาก่อนที่จะเล่นละครนะคะแล้วก็คิดว่าน้องเนี่ยเขาเหมาะสมกับการเป็นเอกของละครเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปนางเอกของเรื่องนี้จะต้องเป็นคนเจ้าน้ำตาลนิดนึงอะไรประมาณแบบนี้นะจ๊ะค่ะว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ช่องนะคะว่าจะพิจารณาให้ลงในปีนี้เลยหรือเปล่านะจ๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ถามว่าทราบเรื่องที่น้องฮารุเนี่ยจะแต่งงานไหมพี่ตุ๊กบอกเลยค่ะว่าเพิ่งรู้แล้วก็ไม่ได้เจอน้องเขามานานมากแล้วเพราะว่าน้องเนี่ยได้หมดสัญญากับทาง Strawberry Cheesecake ไปแล้วนั่นเองค่ะนะคะแล้วนะคะเขาบอกว่าน้องๆเนี่ยมีมาปรึกษาอะไรพี่ตุ๊กไหมเขาบอกว่าก็ยังไม่มีเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เจอน้องเลยจริงๆค่ะถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องถามนั้นเดี๋ยวน้องเองก็คงจะมาบอกพี่ตุ๊กเองเหมือนกันค่ะอืม
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานคอมฟอร์ตหอมคลายเครียดค่ะ
ค่ะ
ทางคอมฟอร์ตเนี่ยค่ะเขาก็ได้ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ อืม
น้ำยาปรับผ้านุ่มเมืองไทยเนี่ยนะคะได้จัดแคมเปญหอมคลายเครียดกลางห้างใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมยังชวนสาวมิ้นท์ชลิดาและหนุ่มหมากปริญเนี่ยนะคะมาร่วมเผยเคล็ดลับสลายความเครียดด้วยกลิ่นหอมระดับพรีเมียมของผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตอโรมาเทอราพีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแคมเปญในแบบ Emotional Solution ค่ะ ที่ให้ความสำคัญกับกลิ่นหอมคลายเครียดทำให้อารมณ์ดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตในงานสปาแห่งความหอม by Comfort Aroma Therapy นั่นเองค่ะ กับทีมงานสุดเก๋ภายใต้ไอเดีย Walk in Closet ที่เนรมิตเวทีกิจกรรมเนี่ยให้อยู่ภายใต้ตู้เสื้อผ้าขนาดยักษ์ที่กลุ่นกำจายที่จะมีกลิ่นหอมๆละมุนละไมของเสื้อผ้านี่ค่ะเพื่อสร้างบรรยากาศรอบด้านให้เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มหมากปริญในงานก็เลยต้องขออัปเดตเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นโพสต์รูปใน ไอ จี เนี่ยว่าเหงาเงาแล้วก็เหมือนช่วงนี้เนี่ยดูเศร้าๆแฟนคลับมีให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสได้เจอสาวคิมเบอรี่เนี่ยบ่อยไหมเป็นแล้วก็เหมือนปกติแล้วเขาเล่นละครด้วยกันแล้วก็จะออกงานคู่กันอะไรอย่างงี้เจอกันบ่อยๆแต่ช่วงนี้ดูหายไปเป็นเพราะมีข่าวด้วยหรือเปล่าคะแล้วก็กับสาววิวเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงคะเหมือนลดระดับความสัมพันธ์ลงแล้วอันนี้จริงไหมแล้วก็จะมีโอกาสพัฒนา
อืม อืม
ให้มากไปกว่านี้ไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
รูปหมาเหงาอ่ะเออ
หมาเหงา
เออเออ
ไม่รู้ feeling มันเหมือนกันครับผมเห็นมันสวยดีก็เลยลงครับผมเออ
อืมอืม
ไม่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 
ไม่ได้สื่อความหมายอะไรใช่ไหมคะ
เปล่าครับเปล่า
ประจวบกับคนเขาก็เอาไปพาดพิงถึงรูปที่คิมลงกับพี่เจษพอดีในวันนั้นเออ
จริงเหรอ
ใช่
อย่าเอาไปผสมกันเลยครับเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเยอะก็เห็นมันสวยดีก็เลยลงเท่านั้นเองครับผม ไม่ได้เหงาครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ข้อคงข้อความอะไรก็ไม่ได้สื่อ
ข้อความก็อาจจะลงบ้างก็อาจจะเป็นข้อความที่ชื่นชอบเท่านั้นเองครับ
อืม
บ้างไหมคะช่วงนี้
ไม่ไม่ได้เจอเลยครับ ก็ก็ถ่ายละครผมก็ถ่ายละครแล้วก็ได้ข่าวมาว่าเขาก็ถ่ายละครเหมือนกันก็ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้คุยกันเลยเหรอแต่
ไม่ไม่ได้คุยก็คุยบ้างอืมเหมือนเดิม
ห่าง
เราก็เลยห่างกันเลย
เออห่างเพราะเรื่องงานมากกว่าครับไม่ได้ห่างเรื่องเพราะว่าเรื่องข่าวอืมปกติเราก็คุยกันทักทายปกติเพื่อนกัน
แต่เราตอบเหมือนเราไม่ได้คุยกับเขาเลยเนาะ
ฮะ
เราตอบเหมือนเราไม่ได้คุยเพราะว่าได้เขา
ก็คุยนี่ไงก็คุยบอกว่าก็คุยอยู่นี่ไง
ความสัมพันธ์น้อยลงไหมคะ
น้อยลงไหมก็อาจจะน้อยลงบ้างเพราะว่าช่วงนี้ก็ต่างคนต่างทำงานครับ
เรียกว่ามัน
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
กับวิวยังสนิทเหมือนเดิมอยู่ไหมคะใช้คำว่าเพื่อนสนิทอยู่ได้ไหมตอนนี้
ใช้คำว่าเพื่อน
เออ
อ่า
คำว่าสนิทหายไปเหรอ
ลดคำว่าสนิทไปแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราก็เราก็
เออ
อ่า
เออ
อ่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราก็เราก็ค่อนข้างจะห่างกันออกมาเพราะว่า ฮะ
อ่ะ
พี่แป๊ะตะโกนเหรอ โอเค
เพราะว่าสนิทหายไป
ครับก็นั่นแหละเราก็ต่างคนต่างทำงานเนาะ
อืมอืมเรียกว่าลดระดับลงได้ไหมคะ
อ่า ลดระดับลงเหรอ
อืมอืม
เพื่อนยังไงก็คือเพื่อนครับ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มหมากเขาบอกนั่นแหละว่าไอ้ภาพที่ลงไปว่าเหงาเหงาเนี่ยมันสวยดีแล้วก็ช่วงนี้นะคะเขาไม่ค่อยได้ถ่ายภาพค่ะแล้วก็ที่โพสต์ลงไปเนี่ยไม่ได้สื่อถึงอะไรจริงๆค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยที่ดูเศร้าๆเขาบอกว่าก็ปกตินะไม่ได้เศร้าอะไรถึงขนาดนั้น
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ได้เจอกับสาวคิมเบอร์รี่เลยเพราะว่าติดถ่ายละครทั้งคู่เลยค่ะ เป็นเพราะมีข่าวหรือเปล่านั้นเขาบอกว่าด้วยงานนะไม่เกี่ยวกับข่าวเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็กับสาววิวเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมเขาบอกว่าเพื่อนยังไงก็คือเพื่อนค่ะ ก็ตอบได้อย่างชัดเจนมาก
ค่ะ
ส่วนโอกาสที่จะพัฒนาไหมเขาบอกว่ายังไม่พร้อมเลยไม่ใช่เฉพาะสาววิวนะคะ กับทุกๆคนเลย ตอนนี้เนี่ยขอโฟกัสไปที่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนก่อนค่ะ
ก็เรียกว่าชัดเจนทีเดียวนะคะสำหรับน้องหมากปริญของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวพัวพันกับใครต่อใครหลายคนนะคะอ่ะวันนี้ก็เคลียร์กันไปจ้ามาต่อกันอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะที่ไปร่วมงานคอมฟอร์ดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กับน้องมิ้นท์ชลิดาของเรานะคะ
ค่ะ
ก็มีประเด็นให้เราได้อัปเดตกันเหมือนเคยค่ะว่านะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ถูกจับคู่เนี่ยให้เป็นคู่จิ้นนะคะ กับน้องเจมมานะคะว่าตอนนี้น้องเจมมาของเราเนี่ยกำลังมาแรงแบบสุดๆอะไรประมาณแบบนี้ภูผาได้ยินข่าวนี้แล้วเขารู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่าภูผาเนี่ยเป็นเพื่อนชายที่สนิทที่สุดของน้องมิ้นในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะรวมไปถึงเห็นว่าน้องมิ้นของเราเนี่ยกำลังเล็งที่จะซื้อรถคันใหม่อยู่อันนี้จริงไหมนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วภูผาเนี่ยมีโอกาสช่วยเลือกซื้อรถคันนี้หรือเปล่า รวมไปถึงซื้อรถคันนี้เนี่ยเป็นแนวแบบไหนนะคะ
อื
และที่สำคัญค่ะ
ม
ล่าสุดค่ะมีข่าวว่าน้องมิ้นเนี่ยจะซื้อบ้านราคามูลค่าเกือบสิบล้านบาท
โอ้โห
อันนี้จริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังน้องมิ้นเขาตอบค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนติดตามกระแสละครก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ทุกคนดูแล้วแบบโอ้ยจิ้นฟินไปกับเรา
กลายเป็นคู่จิ้นไปอีกคู่นึงแล้ว
<laughs> ก็ดีค่ะมีหลาย ๆ คู่
นี้ต้องปรึกษาพี่ภูผา
<laughs> ไม่ต้องค่ะ
แซวอะไรบ้าง
ไม่แซวอะค่ะปกติเขาเป็นคนไม่ดูละครอยู่แล้ว
บอกว่าที่จะซื้อรถเนี่ยพี่ภูผาก็ช่วยด้วย
ช่วยอะไรอะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วไม่จริงไม่จริง
อันนี้
ไม่จริง
เราใช่ไหมคะ
ทุกอย่างค่ะทำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองไม่ไม่กล้าขอเงินใครแน่นอน
มีการปรึกษาเขาไหมคะว่าจะเอารุ่นอะไรยังไง
เออไม่ค่ะมินว่ารถเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนตัวของเรา คือมินว่าคนอื่นมามาคิดแทนเราไม่ได้หรอก
ช่วยเลือกบ้าง กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
ก็ยังยังไม่เสร็จดีอะค่ะ คือแบบเบิบเพิ่งเสร็จกำลังแบบตอกเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็
รวมรวมๆแล้วงบห้าสิบล้านร้อยล้าน
อุ้ยไม่ เออข่าวที่ออกมาขอแก้นะไม่ถึงเลยค่ะ หนูไม่มีเงินขนาดนั้น
ราคาประมาณเท่าไหร่
ไม่ยังยังคาดเดาไม่ได้อะค่ะพี่เพราะว่ามันเหลือในการตกแต่งอะไรหลายอย่างต้องดูงบประมาณอีกทีนึง เออ <laughs> มันคงไม่เยอะเยอะขนาดนั้นนะคะ
ถึงยี่สิบไหมคะ
ไม่ไม่ถึงหรอกค่ะพี่เยอะเกินไปหนูก็ไม่ไหว
ก็อย่างที่น้องมิ้นเธอตอบค่ะน้องเบลค่ะตอบแบบขำๆยิ้มๆค่ะว่าก็รู้สึกดีใจค่ะที่ถูกจับให้เป็นคู่จิ้นกับหนุ่มเจมมานะคะเพราะว่าก็มีหลายๆคนที่เล่นละครเรื่องนี้แล้วถูกจับคู่กันนะคะส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะส่วนภูผาเนี่ยรู้แล้วรู้ว่ารู้ข่าวนี้แล้วเขาว่าอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบดูละครค่ะก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าใครจิ้นกับใครใครอะไรยังไงนั่นเองจ้านะคะเห็นว่ากำลังจะซื้อรถคันใหม่อันนี้จริงไหมเขาบอกว่ากำลังเก็บอยู่ค่ะคือเก็บเงินนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืมค่ะ
อีกสักพักหนึ่งนะคะเอาไว้ให้ซื้อบ้านให้เสร็จก่อนอะไรประมาณแบบนี้ค่ะมีข่าวว่าภูผาช่วยซื้อเขาบอกว่าอันนี้ไม่จริงเลยค่ะน้องภูผาเนี่ยนะคะไม่ได้ช่วยซื้ออะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของน้องคนเดียวเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนรถนี่ก็จะเป็นแนวสปอร์ตแล้วก็นะคะส่วนเรื่องของบ้านที่ซื้อนะมูลค่าเกือบสิบล้านบาทเนี่ยน้องมิ้นบอกเลยค่ะว่าทำไม่ถึงสิบล้านค่ะเหลือตกแต่งค่ะแล้วก็ไม่เยอะมากขนาดนั้นแล้วก็แถวๆเนี่ยที่จะซื้อเนี่ยแถวพระรามเก้ารัชดานี่เองค่ะนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวของน้องมิ้นนะคะที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะรายการของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์
อืมค่ะ
บี วัน ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
เช่นเคยค่ะก่อนจากกันไปที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ